นะฮะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกๆที่เรามาร่วมกิจกรรมกันนะครับจริงๆแล้ว
ต่อเลยนะนับได้พยักหน้า
ไม่มีจำกัดนะครับไม่มีจำกัด
นับ <coughs> เอายัง
เอาละครับเอาละครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้เรามาทำอะไรกันนี่ครับนี่
แต่การดูที่สนุกสนานก็คือการมารวมกลุ่มกันแบบนี้ใช่ไหมครับ มารวมกลุ่มกัน
วันนี้นะครับเรามา
อ้าว
นะครับมันก็จะค้น
ส่อง
มา
ความสนุกสนาน
อ่าเรามาดูดาวขอไป
มาส่งกบ
นานๆก็ออกบ้านทีใช่ไหม
เรามาดูดาว
มาดูดาว
ครับ
นะครับ กันที่
อ่า นะครับมาอยู่กับเพื่อนๆนะครับ
อ่าสวนนะครับสวนของคุณแม่สมสกุล
ชีวิต
อ๋อ
แม่จัน
ในวัย
อยู่ตรงตรง
ทึกนะครับ
มัธยมนี่แหละเป็น
ใบพัดเนาะ
อยู่ตรงบายพาสนะครับ
ชีวิตที่สนุกสนานที่สุดแล้วนะครับ
เอ่อวันนี้มีความสำคัญยังไงมีอะไรเนี่ยถึงมากัน
หลังจากนั้นเวลาเราจบมหก ไปเข้าเรียน
วันนี้นะครับจะมีการอาจจะมีการตกของกลุ่มดาว
ในสถาบันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษา
ดาว
ของอ่าฝนฝนดาวตกของดาวหางครับ
เทคนิคเทคโนวิไลพยาบาลนะครับหรือ
ดาวหางมาผ่านเรา
สถาบันวิชาชีพเฉพาะด้านใดๆก็ตามแต่นะครับก็จะเป็นอีกชีวิตหนึ่งนะ
เราไปผ่านดาวหางหรือดาวหางมาผ่านเรา
เราเราไปผ่าน
ครับ ใครอยากใช้
เราไปผ่านกลุ่มดาว
เราไปผ่านกลุ่ม
ชีวิตแบบไหนก็
ที่มีเศษ
ดาว
ลองถามพี่ๆเขาดู
ฝุ่นเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเด็กน้อยมอไหนมาวันนี้
นะครับที่ครูพามาวันนี้นะครับพามาวันนี้
วันนี้จะมีตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหก
นะ ก็จะเป็นอีกเป็นรูปแบบหนึ่งนะ
เลยครับ
อ่า
ครับรูปแบบหนึ่งนะครับ
ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ
ก่อนที่เราจะจบเราไปทำงานกัน
อ่าเข้าสมัครมานะครับจะมีสมาชิกมาด้วยกันเกือบ
นะครับ
แปดสิบ ชีวิตเลย
แปดสิบ
อ่า
แปดสิบ เลยครับวันนี้
อ่ามาเช้าทำอะไรดึงอ่ามาเช้าเอาแปลง
เมื่อกลางวันครู
เมื่อเช้าเราก็
ให้ชื่อ
ได้สอนให้พวกเรารู้แล้วว่าดวงดาวใช้
จะมีฐานเกี่ยวกับดาราศาสตร์ครับก็
ดาราศาสตร์
เวลาในการเคลื่อนที่
การใช้กล้องโทร
กล้อง
นานหรือไม่นาน
ทัศน์เบื้องต้นการใช้เครื่องมือวัดมุมเงยมุมราบ
อ่า อืม
นะครับ
การหาเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์
ดาวเคลื่อนที่หนึ่งองศาใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
หาได้นี่
หาได้
หาได้ครับ
ไปยังไงเนี่ยมันกัน
ฮะ
โดยเขาเอ่อเขาจะใช้อุปกรณ์เป็นกล้อง
อีกครั้ง
กล้อง
ดาว
รูเข็ม
รูเข็มครับ
ใช้เวลา
ค่ะ
โอ
เคลื่อนที่หนึ่งองศาใช้เวลา
ใน้การเปรียบเทียบว่าถ้าอยู่ในกล้องรูเข็มขนาดเล็กเท่านี้
สี่นาทีนะครับสี่นาที
โอ
แล้วของจริงจะขนาด
้
เพราะฉะนั้นหนึ่ง
เท่าไหร่
ใช่ครับ
ชั่วโมงมันจะเคลื่อนที่ไป
ถามจริง
ค่ะ
จริงครับ
กี่องศา
โอ้โหใครเก่งเนาะมากเก่งมาก
แล้วก็ รวมไปถึง
หนึ่งนาทีเอาโทษ
sunspot ก็คือจุดดับนะครับ บนดวงอาทิตย์
หนึ่งองศาสี่นาที
อ๋อ
อันนี้ก็จะใช้กล้องดูได้
หนึ่งองศาสี่นาที
ครับใครเป็นวิทยากรมา
นะครับ
หนึ่งชั่วโมงจะใช้เวลา
วิทยากรจะเป็น
เอ่อน้องๆ
เคลื่อนที่ กี่
น้อง
คณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
องศา
อ๋อนี่ตากล้อง
นครราชสีมา
สิบห้าองศา
นี่เนาะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
สิบห้าสิบห้า
ตากล้องชื่ออะไรบอกชื่อหน่อยลูก
อ๋อชื่อชื่ออาร์ม
ชื่อ
ฝรั่งเศส
ครับ
อาร์ม
นิดเดียวนิดเดียว
เจียอาร์ม
โอเคก็
นะครับ เช่นเนี่ยอย่างอย่างดาวในพรานขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ดาวในพรานขึ้นแล้ว
มา หลายๆปีเนาะเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์ก็มาพระมาน้องมาให้ความรู้อะไรหลากหลายไหม
นะครับ มันก็จะสูงเรื่อยๆนะครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ลองเอาน้องมาเอาคณะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ เราคำนวณ
วิทยากร
วิทยากร
ก็จะ
จาก
จาก
พบว่า
ด้านนอก
ภายนอกมา
ถ้ามันขึ้นหกโมงตรง
อ๋อทุกทุกทุกทีเราทำเอง
ทุกทีเราทำเองครับ
มันก็จะตกหกโมงเช้าพอดีสิบสองชั่วโมงพอดี
อ๋อตอนนี้เขามาให้ความรู้แต่ทำอะไรบ้างครับ
นะครับสิบสองชั่วโมงพอดี
ดู
ก็มีฐานนี่แหละครับ
นะครับอันนี้ตาม
ฐานดู
ที่ที่พูด
ทฤษฎีนะตาม
ดาว
ไปแล้วก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับ
ทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงแล้วตลอดทั้งปี
กลุ่มดาวต่างๆ
โอ
เนี่ย
นะครับแล้วก็การใช้
เคครับ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตกตรงเวลาหกโมงไหม
อุปกรณ์ต่างๆส่วนตอนนี้ก็จะเป็นภาคสนามนะครับ ก็คือเราจะเอาความรู้ที่เราเรียนมาตอนเช้าตั้งแต่ตอนบ่ายนี่นะครับ
ไม่นะครับบางครั้งขึ้นตีห้ากว่าขึ้นแล้ว
นี่เนี่ยมันมาทำอะไรกันหลังๆมันนอนเอเล่เนี่ย
มันจะมีฤดูกาล
มานอน
มานอนรอ
เกิดขึ้น
มานอน
มัน
นะครับ
รอ
รอ
สังเกตค่ะ
ฤดูกาล
สังเกตครับ
มาสังเกตดู
นะเมื่อว่าโลกเรา
ใช่ฝนดาวตก
ฝน
เอียง
นั่นเอง
ดาวตก
นะครับ
ครับ
ก็จะมีการส่ายมุมเอียงไปยี่สิบสามองศาครึ่งประจำนะครับประจำ
อาการฝนดาวตก มันเป็นแบบไหน
อาการก็คือมันก็คือวัตถุที่มาจาก
เลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่า
อ่าด้านนอกของโลกครับพุ่งมายังโลกของเราแต่เจอบรรยากาศ
มีการบันทึกไว้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโลกของเราไว้มากมายทีเดียว
ชั้น อ่าชั้นอ่ามีโซสเฟียร์
นะครับ เพราะฉะนั้น
เป็นชั้นที่คอยเสียดสีบรรยากาศนอกโลกมันก็
ในอดีตปัจจุบันมันจะต่างกันเนาะ
เอ่อ
จะเกิดแสงไฟลุกขึ้นมาวืบ
ปัจจุบันเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ
ว่า
ใช่แล้วก็จะ
เหมือนผ
เรา
ี
หายไป
ก็รู้
เหมือนที่เขาบอกผีพุ่ง
ผีพุ่งใต้
ข้อมูลต่างๆมาก
ใต้เนี่ยโอ้
ใช่ครับ
ขึ้น นะครับรู้ต่าง
คนโบราณผีพุ่งใต้
คนโบราณเรียกว่าผีพุ่ง
ข้อมูลต่างๆมากขึ้น
แล้ว
ใต้ครับ
เราส่งสามารถส่งยานอวกาศ
ก็กลัวกันนะเนี่ยไม่ให้ออก
ใช่
ส่งดาวเทียมไป
อ๋อ
แต่
นอกโลก
แล้วบางที
ว่า
ไปศึกษาเรียนรู้ไปถ่ายภาพ
ก็เคาะเคาะต้นมงต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ถ้าเคราะห์นั้นจะเป็นสุริยุปราคา
วัตถุท้องฟ้าต่างๆได้เยอะแยะนะครับ
อีต่างหากอีกโอ้
ใช่ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจากการ
ปรากฏการณ์ไทย
อันนี้เป็นความเชื่อความ
ศึกษาบน
ความเชื่อเฉยๆเนาะ
เชื่อสมัยก่อนนะครับ
พื้นโลกของเรา
มันโอกาสที่จะวิ่งถึงโลกเรามีไหมถึงเขาตา
นะครับ ข้อจำกัดในการดูดาวบนพื้นโลก
โอกาสก็คือน้อย
เองได้ไหม
ก็คือ
มากครับ เพราะ
ชั้น
น้อยมาก
ว่าการที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าว่าเล็ก
บรรยากาศนะครับชั้นบรรยากาศ ของ
นี้
จำกัดที่
วันที่เท่าไหร่
วันที่ สิบสี่
นัก
สิบสี่
ธันวา
ดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ทุกคนเข้าใจ
ธันวาตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้เวลาจะทุ่มครึ่ง
ดี นะครับ
จะทุ่มครึ่ง
แล้วนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่มันก็มีประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้นะครับ
มันจะ ดาวดาวอะไรดาวคนคู่นะภาษาไทย
แต่สำหรับการวิจัย
ครับ
ดาว Gemini มันจะขึ้นทางทิศที่ไหนครับ
นั้นนะครับถ้าเราอยาก จะเรียนรู้เรื่อง
ตะวันออก
ตะวันออก
โครงการ
นี่ทิศตะวันออก
ครับ
วิจัยนะครับให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องต้อง
ตะวันตกอันนี้เหนืออันนี้ใต้ ขึ้นปั๊บขึ้นจากท้องฟ้า
ครับ
เขาเรียกว่าการ
ใช่ไหม
ใช่
ค่อยๆ
ใช่
ค่ะเส้นขอบ
ขึ้น
จำกัด
ฟ้า
แต่นี่พอ
นะครับจำกัดตัวแปรต่างๆนะครับ
มันก็พุ่งมาเลยนี่หรือทยอยพุ่งหรือ
ไม่ค่ะ มันจะค่อยๆเคลื่อน
สภาวะอากาศก็เป็นตัวแปรอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ค่อยๆขึ้นสมมติขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บอันนี้โลกเนาะเดี๋ยวเรานอน
ครับ
อย่างวันนี้
แบบนี้
ครับ
ปั๊บแต่นี่มันก็พุ่งปุ๊บปุ๊บแบบนี้เนี่ย
ถ้าเราแหงนหน้ามองท้องฟ้ามีเมฆไหมครับ
แต่นี่มันก็จะ
ไม่มีนะครับ
ชั่วโมงหนึ่งเห็นมากไหมหรือยังไง
ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า
เอ่อ
ก็
ฟ้าเปิด
หนึ่งชั่วโมงจากหนึ่งร้อยยี่สิบดวงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบดวง
ฟ้าเปิดฟ้าเปิดนะครับ แต่ถ้า
ครับ
มันมันจะขึ้นไปหรือขึ้นเคลื่อนแบบนี้หรืออยู่ที่ก็ที่
มีเมฆเขาเรียกฟ้า ฟ้าปิดนะครับฟ้าปิด
ไม่ค่ะ อ่า ดาวเจมินีเนี่ยค่ะ
นะฟ้าปิด
มันจะเคลื่อนไป
นะ
โอ
เรื่อยๆ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่วันนี้ฟ้าเปิด
้มันก็จะเห็นมากมาย
ครับ
นะครับฟ้าเปิด
เอ่อทั่วๆไป
สามารถเห็นดาวได้
ใช่
สามารถดูตามดาวคุณคู่หรือกระจายท้องฟ้าได้
ทุกดวง นะครับสามารถเห็นดาวได้ทุกดวงทีเดียว นะครับ
ได้ครับ
เขาบอกอะผมไปอ่านมาก่อนครับเขาบอก
อามีใครเห็นดาวตกแล้ว
ประมาณหลังเที่ยงคืน
ไหนตรงไหนครับ
จะตกเยอะ
จะมากจะตกเยอะ
จะตก
ตรงไหน
แล้วก็มองกระจายมันทั่วฟ้าเลยไม่ต้องกังวลพื้นที่ตะวันออกนะครับ
เยอะครับ ใช่
นะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
ก็
เนี่ยช่วงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย
อย่างที่ครูอธิบายไว้ทีแรกก็คือ
มองทิศตะวันออกกันด้วยครับไม่สนไม่ต้องสนใจดาวคุณคู่มองไปทางอยู่ใต้ดาวลูกไก่ประมาณสักสามสิบองศา
เราไปตั้งความหวังว่าสื่อมาทราบนี่ว่า อุกกาบาตหรือก้อนหินที่ลอยอยู่ใน
ใช่
ผมบอกมาแล้ว
อวกาศเนี่ยก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่เท่ากัน
จะจะตกหลังเที่ยงคืนมากแล้วก็ตกไปจนถึงเช้าวันที่สิบ
เพราะนั้นเวลามันพุ่ง
โอเค
ห้าเลย
ผ่านชั้นบรรยากาศโลกใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลนี้อันนี้เด็กน้อยนอน
มันจะแวบเดียวก็ได้หรือว่าลากเป็น
มาดูคอยกัน
ใช่ มา
ทาง
อ่า
รอดูฝนดาวตกครับ
ยาวให้เราเห็นนะครับ
วันนี้เรามีไฮไลท์คือใครถ่ายภาพ
แต่ที่เขาคำนวณมาก็ประมาณโดยเฉลี่ยก็ร้อยยี่สิบถึง
ฝนดาวตกได้ คนแรกรับไปเลยครับหนึ่งร้อยบาท
ร้อยห้าสิบดวงต่อชั่วโมง
โอเค
เพราะฉะนั้นนับจากสองทุ่มจนถึง
ถ้าใครมีนะครับภาพถ่ายฝนดาวตกก็มาแชร์ที่เพจ
ก็ ได้เยอะอยู่นะ นะครับถ้าถ้าใครสนใจนะครับ
นานาสาระได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวลงให้
นี่เราจะกลับไป
<laughs> เดี๋ยวรับ
อ่ะอยู่
ที่โรงเรียนใช่ไหม
เงินที่ครูคงศักดิ์
ได้ได้ยินดีครับอยู่กับคุณครู
ใครไม่นอนก็
ดวงนภาค่ะ
มาดูกลางถนนเลย
ดวงความกันเลยนะ
บำรุงนาค่ะ
ดูกลางถนนในโรงเรียนนั่นแหละครับ
อ่าตอนนี้ดูแลโครงการตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะเป็น
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือน
อ่า
คนดูแลโครงการค่ายดาราศาสตร์ของ
กันนะครับเห็นเหมือนกัน
อ่าอันนี้
นักเรียนโรงเรียนนนท
ถ้าใครสนใจนะครับ
คุณครู
ทรัพย์อนันต์คำนอกครับ
รับอนันต์คำนอก
แต่ครูแนะนำว่านอน
เป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วย
เถอะนะครับนอนเถอะ
ผู้ช่วยครับ
เกี่ยวกับเรื่อง
นะ
ดาราศาสตร์โอเคครับวันนี้
ใช่
เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
อ่ะเชิญชวนพี่น้องเด็กนักเรียนตอนนี้กำลังดูครับเดี๋ยวจะไปลงให้อ่ะ
เห็นแบบนี้น้ำหมอกน้ำค้างเริ่มลงนะครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับ
เราจะไปคิดว่า
ชาวโนนสูงแล้วก็อำเภอใกล้เคียงหรือทั่วประเทศ
หน้าร้อน หรือหน้า
หรือทั่ว
เลยนะครับ
หนาว
โลกกันเลย
ทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้นะครับทั่วโลกเรานะครับ
ไม่มีอะไรจริงๆแล้วมีนะครับ
มีปรากฏการณ์ฝนดาวตกนะครับโดย
ทั้งอากาศมันกลั่นกรองจากน้ำเสมอ
ครับ
เฉพาะที่ที่ไทยเราจะเห็นชัดในวันนี้นะครับก็
นะครับเพราะว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงนะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง
คืนนี้คืนนี้
คือตั้งแต่สองทุ่มนะครับจนถึง
แต่ปีนี้เนื่องจากว่าปรากฏการณ์เอลนีโญแรง
เที่ยงคืนแล้วจะตกเยอะอีกหลังเที่ยงคืนจนถึงเช้าเลยถ้าใครมีเวลาก็มาดูปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับ
นะครับปรากฏการณ์เอลนีโญแรง ฤดูหนาวเลยไม่หนาวจริงนะครับฤดูหนาวจะไม่หนาวจริง
กับ พวกเราได้ นะครับ
นะครับก็เลยทำให้
ถ้าตรงไหนสว่างสว่างไปในเมืองนี่
อย่างที่เราเห็นก็คือ
ที่เห็นไหม
หน้าหนาวอากาศแค่เย็น
ถ้าในเมือง
มันจะสังเกตเห็นยากค่ะเพราะว่ามีแสงรบกวนแสงไฟรบกวน
นิดๆนะครับบางวัน ร้อนในตอนกลางวัน แต่ตกกลางคืนมาแล้วอากาศจะ
ตอนนี้เราอยู่ในในทุ่งนาเนาะ
ใช่
เย็นอุณหภูมิลด
ตอนนี้มืดหมดเลยครับ
มืดตื้อๆเลยครับ
ต่ำลงนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องทั้งคู่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปดูกันครับ
พี่ไปดูเลย
อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับ เนี่ยเนี่ยที่เราอยู่นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไร บ้านบัวเหรอ
ถ่ายพนอนหน่อย <laughs> โอเคครับขอบคุณมากอ่า น้องอยู่สาขาอะไรครับ <laughs> นี่ตากล้องหายหมดแล้ว <laughs> อ่าสัมภาษณ์น้องหน่อย น้องอยู่สาขาอะไรลูก
อะไรครับมา
อยู่ สาขาคณะครุศาสตร์สาขาฟิสิกส์ครับที่ราชภัฏ
อ๋อ
ความง่วง
โคราช
ตอนนี้มาให้ความรู้น้องๆ
มาแล้วมาแล้ว ก็เห็นใจนะครับเนื่องจากว่าเราทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
รถสีแค่นี้เนาะ โอเคเนาะ น้องรับได้ไหม ยากไหม
นะครับ แล้วก็มาตกตอนคืนอีกนะครับครูเองก็
ยากต่อการที่จะเรียนรู้ไหมลูก
ไม่ครับไม่ไม่ยากก็ใช้ประสบการณ์เอาครับ
เหมือนกันนะครับก็ตื่นแต่ตีห้าแล้วก็มาหาพวกเรา
โอเคครับอ่า
สำสำหรับผมคือถ้าภาคสนามนี้คือใช้ประสบการณ์เอาครับ
หลังจากนี้ก็พรุ่งนี้ก็พักหนึ่งวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปต่อนะครับอีก
อ่าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ